สวัสดีจ้าสวัสดี
โดดิดง โดดิดง โดดิดงโดดิโดดิโดดิโดโดดิโดดิโดดิโดโดดิโดดิโดดิโด โดดิดงโดดิโดดิโดดิดง
สวัสดีจ้าสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แบบบ็อก
สวัสดีครับ
Channel ครับ
BEAR BOX Channel อีกแล้
อีกแล้วอีกแล้วมาอีกแล้ว
ว ก็วันนี้เรา
แล้วกดไลค์กดแชร์ก่อนดีกว่า
โอเค
เดี๋ยวจะลืมใช่แล้ว
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันนะจ๊ะ BEAR BOX Channel
ถูกต้องแล้วครับก็วันนี้เรามากันที่ร้านจุ่มโจรเนาะสาขา
ใช่
ตรง
ตอนนี้เราอยู่วงแหวนอ่อนนุชสาขาวงแหวนอ่อนนุชเขาเพิ่งมาเปิดใหม่แถวบ้านเราแหละ
เขามาเปิดสาขาใหม่ที่นี่
<laughs> แล้วก็เลยมาลองกิน
<laughs> ใกล้บ้านอีกแล้ว
ใช่
ก็สาขานี้คนก็เยอะนะแล้วก็
เขาเพิ่งเปิดด้วย
พื้นที่ใหญ่มาก
กว้างมาก
กว้างมากจอดรถสะดวกสบาย
วันนี้เราก็มาพากินอะไรแบบเบาๆ
เบาๆเนาะ
ทั้งย่างทั้งจุ่ม
ใช่แล้ว
ฟิน ก
ก็เป็นเหมือน็กึ่งหมูกระทะแล้วเนาะที่นี่
ประมาณนั้นแหละหมูกระทะแล้วก็
มีหม้อไฟ
มีหม้อไฟ
ให้ด้วยก็ใส่เป็นน้ำหมาล่าไม่ใช่หมาล่า
แต่ที่สำคัญคือราคา
ราคาไม่แพง104
14
เน็ตแล้ว
เน็ตแล้วน้ำด้วยยกเว้นเบียร์นะเบียร์ไม่เกี่ยวเบียร์ไม่เกี่ยว
รวมน้ำแล้วนะ คุ้มค่าราคาแล้วก็กินปิ้งย่างเคล้ากลิ่น PM 2.5 เนี่ยฝุ่น
เราเรียกว่าเรามาท้าฝุ่น
ใช่
วันนี้เรามากินท้าฝุ่น
ถูกต้องมาปุ๊บก็เขาถามว่ามากินกี่คนแล้วก็ตรงนี้ว่างนั่งได้เลยก็จบแล้วแล้วบอกว่าเบียร์เพิ่มตังค์
ไม่จับ มันก็หลักๆแล้วก็เป็นพวกสามชั้นอะไรอย่างเงี้ยลูกชิ้นอะไรก็คือก็เป็นของคล้ายๆหมูกระทะทั่วไปอ่ะ
ถูกครับแล้วก็มีทั้งหมูไก่เนื้อ
เนาะเพราะประเด็นคือราคา 149 ใช่แล้วก็มีของกินเล่น
มีของกินเล่นของทอดมีไก่พันอ้อย
แต่ที่สำคัญคือ มีน้ำซุปแล้วเขาให้เลือกน้ำซุปได้นะหมาล่าต้มยำอะไรอย่างเงี้ย
มี น้ำใส
น้ำใส
ใช่มี 3-4 อย่างเนาะก็สั่งเขาเลยถามเขาว่ามีน้ำอะไรบ้างเดี๋ยวเขาให้เลือกนะครับแล้วก็
ใช่ ใช่ น้ำจิ้มก็มีอยู่3แบบ
แล้วก็มีพริกกระเทียมให้ปรุงเพิ่มด้วยใครชอบรสจัด
คือ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
มันกระเด็นทุกอย่างที่มันอยู่บนกระทะอ่ะ
ไม่เป็นไรเราทนไว้ ขนมที่น่าสงสารมาก
ขนมอะไรอ่ะมัน้
มันโอ
จ้ะน่าสงสาร
น่าสงสารโถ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 บัตรโถ น่าสงสารมาก
ไส้เผือก ไส้เผือกป่ะ
บ้ามันโถก็มีไส้ที่ไหน
มันโถไม่มีไส้ นี่
เอากินเล่นมาพางอ่ะไม่มีอะไรอ่ะกินเล่น
ปอเปี๊ยะทอด
แล้วก็ โอเคปะ บั่นโถก็คือบั่นโถอ่ะไม่มีอะไรพิเศษ
ปอเปี๊ยะทอดก็ปอเปี๊ยะทอดแหละ เขาเน้นตัวน้ำซุปแล้วก็ตัวปิ้งปิ้งของกินเล่นก็มีไว้ให้เราแบบเฮ้ยขบเคี้ยวช่วงรอเมนูของสุก เนาะ
ใช่
ก็กินกันดีกว่ามั้ง ว้าว
ก็จะชิมแล้ว กัน
จ้า
ผมเป็นคนชอบกินซีฟู้ดมาก ไก่บาร์บีคิวกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
ฟู้ดก็รสชาติมาตรฐานอร่อยกลมกล่อมมาก ใช้ได้ใช้ได้น้ำจิ้มโอเคเนาะ ทุกอย่างเลย
ยังไม่ได้จิ้มเลย ไส้กรอกแดง กับน้ำจิ้มแจ่ว นี่ไส้กรอกแดงน้ำจิ้มแจ่วครับ
ก็ถือว่าทุกอย่างอยู่ในมาตรฐาน
เกณฑ์ดีครับ
เกณฑ์บุฟเฟ่ต์อ่ะโอเคมาก
สมราคา149 บาท
กับราคา 149เนี่ยโอเคสำหรับผมโอเคมาก
น้ำอัดลมนะ
น้ำอัดลมด้วย
มีให้กดเลยอยากกดอะไรก็กด แล้วก็เมื่อกี้ตอนลวกผักเนี่ยจุ่มผักมาเนี่ยน้ำซุปหม่าล่ารสชาติดี
ดีมาก
เข้มข้นถึงเครื่อง
ใช่เด็ดถือว่าเด็ด
โอ้ลงบ้างลงบ้าง
น้ำจิ้มสุกี้อร่อย
เหรอ ลองบ้าง น้ำจิ้มดี ทั้งสามตัวเลย
ใช่มื้อนี้ดีมาก
น้ำจิ้มนัว
ก็จะบอกว่าจริงๆอ่ะจุ่มโจเขามีหลายสาขาเยอะมาก
แล้วก็ให้เช็คก่อนนะแต่ละสาขาราคาจะต่างกันนิดหน่อย
เช็คด้วย
โอ้
คืออะไรอ่ะ
ไก่พันอ้อย
อ๋อ ลองกันบ้าง เป็นไงบ้าง
กินได้
อืม
เฉยๆ
ก็กินได้
<laughs>
ดีกว่าไม่มีให้กิน อารมณ์จะแป้งๆหน่อยไม่น่าเกลียด
ไม่เลวร้าย
ไม่เลวร้าย
มีให้กินช่วงรอหมูสุกไงแล้วก็มีลูกชิ้นเนื้อ
ลูกชิ้นเนื้อเหรอ ว้าว อย่างน้อยก็มีเนื้อให้เรากิน
ใช่ นี่หมูหมักแซ่บครับอันนี้จะไม่จิ้มนะเพราะว่าเขาหมักมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็เป่าให้
ใช่เมื่อกี้เห็นในจานหมูหมักเนาะมันมีพริกเพิกอะไรเต็มไปหมดเลยท่าทางน่าอร่อย เป็นไงบ้าง
หอมใบมะกรูด เครื่องเทศแล้วก็
อารมณ์เป็นหมูต้มยำมีปะ
ความ ไม่ถึงขนาดนั้น
มีมันก็กรูดด้วย
มันหอมเครื่องเทศ
อืม
หอมสมุนไพร
น่าสนใจจังเลย
ไปกิน ลุยกันดีกว่าครับ
กลิ่นส้ม มาม่าใส่ได้ไหมอะ
ได้ใส่ไปรดได้
ได้
<laughs> อยากกินมาม่า
ไม่ซื้อกินอ่ะ
บุฟเฟ่มีกินก็กินไปสิ
เออว่ะ
ทีนี้สั่งมา
สั่งไม่ครบไง
ไม่ครบเขามีเนื้อด้วย
เนื้อหมัก
เนื้อหมัก
หมักงาหมักพริกไทยดำหมักซอส เราเร่งแก๊สหน่อยไหม
เร่งเหอะเร่งเหอะเร่งเหอะเร่งเลย
เร่งเนาะ
ไม่ทันใจ อย่าเร่งจนมันระเบิดเลย ก็ไม่มีใครกินก็เอา ปล่อยให้มันอืดทำไมล่ะ
เออเอาบ้างเลย มันชุ่ม ไอ้นี่เนาะ น้ำหม่าล่า
แต่มาล่าซ่ามั้ง
กินไอ้นี่ยังอ่ะ
อะไร
ก๋วยเตี๋ยวพริก ghost pepper อ่ะ
กินไปแล้ว
ยังไม่หรอเป็นไงบ้าง
เผ็ดดี
น้ำตาไหลไหม
ไม่ได้ถ่ายคลิปอ่ะ
มันไม่ได้เผ็ดอร่อยอ่ะ
เผ็ดร้อน
คือแบบเผ็ดไม่มี
เผ็ดร้อนไร้สาระ
ร้อนปาก
เหตุผลน่ะเผ็ดไร้สาระแล้วมันเผ็ดจริง
เหมือน KFC เผ็ดตอนนั้นอ่ะไอที่เผ็ดรอบสองอ่ะที่เผ็ดเกินอ่ะ
อ๋อ
เผ็ดจนขมแล้วแบบเผ็ดทำไมวะ
เอาหมึกเด้งมาด้วยได้ไหมอ่ะสักหน่อย
ได้ เอาอะไรอ่ะ
ๆหมึกสดน่ะเหรอ
อืม
เอาหมึกสดหมึกกรอบใช่ไหม
สดกับหมึกกรอบนิดๆหมึกสดนิดๆนะหมึกสดหมึกกรอบแล้วก็เอาอะไรนะผัก อะไรนะ
ไม่รู้
ตามไป
แมงกะพรุน
เออหน่อย
ขอบคุณครับ
เปล่าไม่กิน เบื่อแล้ว
เอา
เบื่อแล้วก็เลยหนีบให้
อ้าวมีจานเปิดมาใบ
ชอบจังเลยไอ้โดนแดงๆเนี่ย BBQ เนี่ยกินง่ายใช่ไหม
กินง่าย
ว่าแล้ว
ไปเดินในเมกะเนี่ยหน้าตรงโซนธนาคารอ่ะขายหนังปลาทอด <laughs> ออกงานนี้เลย หนังไข่เค็มไหม
ทำไม หนังไข่เค็มไหม
น้ำไม่อาบ อิ่มยังอิ่มยังมีอิ่มยัง
เรื่อยๆกินได้อีกสักต่ออีกสักครึ่งชั่วโมง
เดี๋ยว เมื่อกี้มาม่า2ก้อนแล้วนะ
ก้อนเดียวพี่กินก้อนหนึ่ง
เอาเหรอเอ๊ะเหรอพี่กินไปเหรอ
อ่า
น้ำซุปเขาอร่อยไงพอต้มมาม่าแล้วมันจะแบบพอดีก็
ใช่ ก็เนาะ
ไปกลับเฮ้ยยังไม่กลับปิดดีกว่า
ยัง
เรายังกินต่อได้เลยเขาไม่ได้จำกัดเวลา
เรายังไม่ ก็โดยรวมถูกว่าดีดีมากดีมาก
โอเค เหมาะสมกับราคานี้ครับ149 บาทไม่จำกัดเวลามีน้ำมีขนม
ดีมากเลย ก็ลองเพื่อนๆลองสับใกล้สาขาไหนก็ลองไปกินสาขานั้นนะแต่ว่าราคาเราอาจจะไม่ใช่149นะอาจจะเป็นแบบ 199เลยนะแล้วแต่สถานที่
อืม อืมครับผม อืม ก็ลองเช็คก่อนแล้วกัน แล้วแต่สาขาโอเค
แล้วแต่สาขาของก็ไม่เหมือนกันอย่างที่บอกไว้ตอนต้น
ถูกต้อง ถูกต้องแล้วก็วันนี้ไปละพอ
ร้อนละ
ฝากช่อง
ไปกินต่อ
กดไลค์กดแชร์ไหนมีพูด
BearBox Channel กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนปิ้ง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  โอเค
ซินเจียยุอีซินนี้หัวใช้นะครับ ตรุษจีนแล้วก็คือปีใหม่จีนเนาะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมีความเจริญเฮงเฮงเฮงค้าขายอะไรก็ร่ำรวยเงินทองนะครับ
ทั้งคนจีนและไม่จีน
ใช่แล้ว
ทั้งเชื้อสายจีนและไม่เชื้อสายจีน
ถูกต้องครับโอเคงั้นนี้
ขอให้มีความสุขทุกคน
ไปแล้วบาย
Bye Happy Chinese New Year
เย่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 
เอิ้นอีหยังบ่ฮู้แต่จังหวะถึกใจ
ฮะ เรามาก็คนน้อยแล้วเรามา 2 ทุ่ม ใช่ไหม เขาปิด 4 ทุ่มมา 2 ทุ่ม
เออใช่เขาปิด4 ทุ่มไงนี่จะ3 ทุ่มกว่าแล้ว
ข่าวเจ้ามวนเอาโกโลมีฮอดโอละเนาะบ่เข้าใจฮอดความหมาย